สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราอยู่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ ใบงานวันนี้ที่เราจะเรียนกันคือ ใบงานฝึกการสังเกตค่ะเด็กๆ เด็กๆไปเตรียมใบงานใบนี้เลยนะคะ อ่าเด็กๆดูค่ะ เขาบอกว่า ใบงานใบนี้คือแบบฝึกเตรียมความพร้อม ทักษะการสังเกต การประสานสัมพันธ์มือและตา กิจกรรมของใบงานใบนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดเป็นภาพตามแบบ และระบายสีให้สวยงาม เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อได้ใบงานไปแล้ว อย่างแรกที่เด็กๆต้องทำคือ เขียนเลขที่เลยนะคะ แล้ว เรามาเริ่มทำใบงานกัน ใบงานใบนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดให้เหมือนอีกฝั่งหนึ่ง เริ่มกันเลยนะคะ เส้นแรก อันนี้เลยค่ะ ขีดมาตรงๆ แล้วก็ เฉียงลงหนึ่งจุด เด็กๆลากทีละจุดนะคะ แล้วก็เฉียงขึ้น เสร็จแล้ว ขีดไปตรงๆหนึ่งจุด ลากกันทีละหนึ่งจุดเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เฉียงลงมาค่ะ แล้วก็เฉียงลงมาอีกหนึ่งจุด เสร็จแล้ว ขีดลงมาตรงๆค่ะ เฉียง แล้วคราวนี้นะคะ ลากเส้นตรงไปเลยค่ะ สองจุด แล้วก็เฉียงขึ้น ลากขึ้นไปตรงๆค่ะ เฉียงขึ้น แล้วก็ เฉียงขึ้น เอาละค่ะ ทีนี้ได้กรอบรอบนอกแล้ว เรามาทำด้านในกันนะคะ ด้านในเด็กๆสังเกตจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วเด็กๆก็ เฉียงลงค่ะ เมื่อเฉียงลงแล้ว ขีดลงมาตรงๆ เฉียงลงอีกหนึ่งทีค่ะ แล้วก็ เฉียงขึ้น ลากขึ้นมาตรงๆหนึ่งจุด เสร็จแล้วก็เฉียงขึ้นไปอีกที อ้าว ลองดูสิคะ เหมือนอีกฝั่งหนึ่งหรือยังคะ อ่า เหมือนแล้ว เก่งมากค่ะ ไปทำภาพที่สองกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เริ่มจากขีดตรงๆด้านบน เสร็จแล้วก็เฉียงลงนะคะ แล้วก็เฉียงลงมาอีกหนึ่งที แล้วก็เฉียงลงมาค่ะ เส้นสุดท้ายสำหรับการเฉียง เฉียงลงมาเลยค่ะ เส้นต่อไปลากตรงไปสองจุดเลยนะคะ เมื่อลากเส้นตรงเสร็จแล้ว เฉียงขึ้นค่ะเด็กๆ แล้วก็เฉียงขึ้นอีกหนึ่งที เฉียงขึ้น แล้วก็เฉียงขึ้น เอาละค่ะ ทีนี้ด้านนอกเสร็จหมดแล้ว เรามาเริ่มเส้นด้านในกันนะคะ เฉียงลงมานะคะเด็กๆ แล้วก็เฉียงลงมาอีกหนึ่งที แล้วก็เฉียงลงมา แล้วก็เฉียงลงมาเห็นไหมคะ เมื่อได้ฝั่งนี้แล้ว เรามาลากอีกฝั่งหนึ่งกันเลย เฉียงขึ้นค่ะ แล้วก็เฉียงขึ้นไปตามจุด แล้วก็เฉียงขึ้น เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เฉียงขึ้นไปอีกทีนึง เป็นยังไงคะ เหมือนเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งหรือยัง อ่า เหมือนกันและ ทีนี้ภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ เอาแล้วนะ เริ่มด้วยเส้นตรงนี้เลยค่ะ ขีดเส้นตรง แล้วก็ลากลงมาตรงๆ เฉียงไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงกลับมาหนึ่งจุด เฉียงขึ้นด้านบน เฉียงลงมาด้านล่างค่ะ เมื่อมาถึงเส้นนี้แล้ว ลากเส้นตรงลงมาหนึ่งจุด แล้วก็เฉียงลงมาค่ะ เสร็จแล้ว ลากเส้นตรงไปสองจุดเลยนะคะ แล้วก็เฉียงขึ้น ลากเส้นขึ้นไปตรงๆหนึ่งจุด แล้วก็เฉียงขึ้นมาทางด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วลากเส้นตรงไปด้านหน้าหนึ่งจุด แล้วก็เฉียงขึ้นค่ะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามภาพ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว ต่อไปเด็กๆต้องทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ระบายสีให้เหมือนกันทั้งสองภาพ เห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลย สีเดียวกันเลย เด็กๆระบายสีให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับใบงานใบนี้ เมื่อเด็กๆทำใบงานใบนี้เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งกรุ๊ปไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ บายบายนะคะเด็กๆ